สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบตำนานวอลเลย์บอลกันนะ ใครที่ชอบเล่นวอลเลย์บอลหรือชอบเล่นกีฬาอะไรเงี้ย สามารถมาเล่นได้เลย แบบนี้สนุกมาก เราเคยเล่นแล้ว ตอนนี้เราเลเวลหกแล้วด้วย เก่งใช่ไหม กดเข้ามาแล้วหน้าตาเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนกดปุ่มไหนก็ได้แล้วมันจะเข้าไปหน้าเกมเลยนี่ มันมีกดปุ่มใดก็ได้เพื่อเริ่มอ่ะเรากดไปแล้ว กดเข้ามาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเล่นตรงเอ่อมุมซ้ายล่างก็ได้หรือว่าจะกดเข้าไปแตะเพื่อเล่นก็ได้ แต่เราจะ อันนี้ทีมเต็มแล้ว เราชอบสองที่นี้มากกว่า แต่ว่ามันมีคนเอาไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นเอ่อตรงนี้ก็ได้ นะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ทีมบ้าน บ้านได้แค่สามห่างกันแค่ สี่ ห่างกันแค่หนึ่งคะแนน เออเอาไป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 หูค้างหน่อยนะทุกคน ไม่รู้ทำไม อ้าย ตรงนี้เราน้อยเราคะแนนน้อยกว่าเขาเยอะเลยนะเนี่ย เราต้องสู้เขาให้ได้ อุ๊ยออก ตีลูกออกนอกเขตเอาเดี๋ยวเราจะต้องมาสอนทุกคนเล่นนะทุกคน นี่ถ้าเราสมมติว่าเราได้เป็นอย่างนี้เราก็ต้อง เออกะระยะให้มันได้สีม่วงจะดีที่สุดแม่อันนี้เมื่อกี้เราฟุกนะทุกคน เราเลยได้สีม่วงเฉยเลย เฮ้ย ตีกันมาได้ไง อ้าย อ้ายทำได้ไงเนี่ย โอ้เลเวลเยอะทั้งนั้นเลย แต่ว่าเล่นไม่เก่งเราก็เล่นไม่เก่งนะ ให้มัน ให้แบบว่าไม่ออกนอกเขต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  ก็มันน่าเกินไปอ่ะ ต้องแบ่งให้ทุกคนตีต้องแบ่งให้ทุกคนตีด้วยนะทุกคนถ้า ถ้าไม่แบ่งก็จะประมาณนั้น เสียดาย โหทีมนั้นโคตรเก่งอ่ะ เย้ ได้ห้าคะแนนแล้ว ทีมนั้นได้เจ็ดคะแนน เราได้แค่ห้า ไม่เป็นไร สู้ๆนะ ถ้าแบบว่าเราจะตีเราอย่าไปกวนเขาตอนตีนะมันจะตี ออกยาก มันจะตี ยากมากแล้วมันจะ เอ้ยเนี่ย มันจะตีพลาด เนี่ยกวนอย่างมันก็จะตีพลาดนะทุกคน เนี่ยเห็นปะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าตีพลาด เดี๋ยวเราดูด้านหลัง ได้คะแนนกับตัวเอง เราได้คะแนนเพราะเขาตีให้ตัวเอง เย่ เต็มอีก คะแนนจะต้องได้มากกว่ายี่สิบเอ้ยได้ประมาณยี่สิบห้านะคะถึงเกมจะจบตาหนึ่ง เออถ้าทุกคนเล่นไปเรื่อยก็จะอ่านเข้าใจก็เข้าใจเองแหละ ตอนนี้คือเราคะแนนเยอะกว่าเขานะคะ เราก็ต้องถ้าเราอยากรู้ว่าคะแนนเราอยู่ทีมไหนเราก็ต้องดูจากสีเสื้อเราสีเสื้อเราสีดำก็ดูจาก ด้านขวาด้านขวาก็คือบ้าน เออด้านซ้ายคือไปไปคือทีมของทีมนู้น เพราะทีมนู้นใส่เสื้อสีขาวไง แต่แต่ละรอบสีจะไม่เหมือนกันนะคะบางรอบก็เป็นสีชมพู ว้าวให้เราอีกแล้ว เฮ้ยโคตรเยอะเลยนะเนี่ยเขาให้เรา ฝั่งนี้กัน เดี๋ยวเราค่อย โอ้ยเขาตีได้ไงอ่ะ เย้ได้ ไม่มีใครเลือกตีตรงกลางเหมือนเราหรอกเพราะเราก็ไม่เคย เฮ้ยลง โอ้ย sorry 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 นะจ๊ะ มั่วมั่ว sorry sorry ออกนอกเขตปะน่ะโอ้ยไม่เอา เมื่อกี้เกือบออกแล้ว อ้าย ตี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  ไปอยู่ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวฉันอยู่ข้างหลังเอง ตีก็ไม่ค่อยโดน อ้ายนี่พวกเธอทำฉันอายนะจ๊ะ ทำให้ฉันได้ตีผิด Say bye โฮมาจีโนมาจี อายคะแนนกับตัวเองทำไม ใครที่เล่นแล้วหัวร้อนให้กดออกเลยนะคะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะหัวร้อนขึ้นกว่าเดิม พี่ตีขึ้นสูงดี ตีกลับไปตีกลับไป เฮ้ย เก่งจังวะ หมายถึงทีมนู้นนะเก่งจัง เฮ้ยทำไมทีมเราเล่นเก่งจัง ไปตีไป โอ้ย แล้วจะทำไม ไม่แนะนำให้โยนมาข้างหน้านะคะ โยนไปตรงๆเลย แล้วก็ตี เดี๋ยวเราดูหลังให้นะ เฮ้ย เราจะมองเราได้ไง เราไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นปะ อ่า เราก็ต้อง โยนโยน อาจจะเงียบหน่อยนะคะ เพราะว่า ตั้งใจเล่น เข้าสู่ช่วงตั้งใจเล่น เย้ เฮ้ย เก่งมาก เฮ้ย เก่งมาก เราตามเขาทันแล้วอีกสองคะแนน เฮ้ย ตีไม่ค่อยโดน ถ้าเราตีโดนลูกอาจจะเป็นสีแดงนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ลูกอาจจะเป็นสีแดงนั่นแหละ สีกีบีดีโอหักหลักสิมา มาตา ดูดึงหายเราคงดิ้น ยังอยู่ได้มันตีไม่ถึง อย่าเน้น ที่มันสูงดี ตีพลาดนะคะ ก็คือตัวอย่างของการตีพลาด ใครที่ตีพลาดก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เลยนะคะ <laughs> อย่าอย่างที่เดิม นี่ตีลูกบอลมากเกินไปทำไมไม่ตีไปสักที ถ้าแบบว่ามัวไอ้นี่ของลูกมันก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ เสียคะแนนไม่ยอมส่งลูก มัวแต่คลองลูกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แบบคนหัวโล้นไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉันเลย เมื่อไหร่คนหัวโล้นจะย้ายทีม อยากให้ย้ายจัดเลย นี่ มันไปกวนเขาอีก เฮ้ยอยากโยนบ้างอ่ะ อุ๊ยเราจะตามเขาทันแล้ว อยากโยนบ้างอ่ะเอ้ยได้แล้ว โอ้ยทำไมเราโยนแล้วมันเพเนี่ย ไม่แฟร์เลย มันเพจพลาดทางแล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับเราอะ อีกอุ้ยอีกสองคะแนนฝั่งนู้นชนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจุ๊บหมวบ๊ายบาย